โอเคครับ วันนี้เรามาดูเด็กๆนักเรียนนะครับ วันนี้มาม่าเผ็ดคนละซองครับวันนี้ครับ มาลองดูครับ ผู้ท้าทายวันนี้มาครับ แข่งกินมาม่าเผ็ดครับวันนี้ครับ ดูครับ เผ็ดจริงๆครับวันนี้ครับ เด็กๆครับ ข้างหลังเป็นผู้หญิงครับ เอากำลังใจให้ผู้หญิงนะครับเนี่ย ตอนนี้การแข่งกินมาม่าเราก็ได้ลวกเส้นเรียบร้อยครับ เส้นนี้ครับ เราเอาออกหมดแล้วครับเนี่ยครับ น้ำเราเอาออกหมดแล้วครับ นี่วันนี้เราเอาน้ำวันนี้ การแข่งกินมาม่าเผ็ดของเด็กชั้น ป.3 นี่ครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครูขอแนะนำตัวได้ไหมอ่ะ ชื่ออะไรครับ
แอปครับ
น้องแอปนี่ชื่ออะไร
เจมส์ครับ
น้องเจมส์นี่ชื่ออะไร
คิวครับ
สู้ไหมคิว
สู้ครับ
สู้ทำมือยังไง นี่เอาดีเลย
ไก่ครับ
น้องไก่ครับนี่ครับ
ตาครับ
น้องตาว
น้องอ้ำครับ
น้องอ้ำครับ
น้องปอนครับ
น้องปังปอน
น้องพีทครับ
น้องพีทครับ วันนี้เรามีตัวแทนที่จะมาแข่งทั้งหมด 8 ชีวิตครับ มาม่าเผ็ดครั้งนี้พวกเขาจะมีชีวิตรอดหรือไม่ครับ ดูซิวันนี้อ่ะ เมื่อเราพร้อมแล้วแกะผสมครับ แกะน้ำมันออกมามาใส่ เทให้หมดครับผู้หญิง ผู้หญิงวันนี้ผู้หญิงเป็นกองเชียร์ ผู้หญิงไม่ขอกล้าลองครับ ผู้หญิงครับช่วยรวมกับครับ ว่าเขาจะเทหมดซองหรือไม่ครับวันนี้ครับ
แกะบ่ได้ แกะบ่ได้
เออ ดู แกะไม่ได้อ่ะ น้องคิวแกะไม่ได้ครับแม่ ดูลองใส่ ลองใส่ดู โอ้ นี่ครับ แปดชีวิตครับ ตอนนี้เราก็ทำการคลุกเสร็จเรียบร้อยครับ ดูครับ แต่ละคนครับ แต่ละชีวิตครับ นี่คลุก คลุกกัน บางคนก็มีคูณสองครับเนี่ย คูณสองมีเด็กชายไก่ครับ สีแดงคูณสองครับ นี่ครับ ชายวัชรพลแล้วก็เด็กชายเอฟครับ พวกเราถ้าพร้อม เฮดังๆครับ พร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ โอ้โหครับ ดูใครจะเป็นแชมป์วันนี้ครับ การกินเผ็ดครับ ดูครับ โอ้ น้องคิวครับ เออ ตอนนี้ครับ ระวังนะครับ ใครไม่ไหวบอกนะครับ ไม่ไหวบอกครับ โอ้ น้องอ้ำครับ น้องอ้ำครับ ตอนนี้โซยเข้าไป โซยเข้าไป อ่ะ เต้ามองเพื่อนแล้ว น้องเต้า น้องเต้า น้องเต้าซัด อุ้ย น้องคิว น้องคิว โอ้ น้องคิวก้มกินอย่างเดียว โอ้ วัชรพล เฮ้ย เดี๋ยวห้ามกินน้ำ ไม่ให้กินน้ำครับ การกินนี่ห้ามกินน้ำนะครับ เผ็ด เออ แสบคอไม่ไหวบอกนะ มา มา กินน้ำได้ แอปกินน้ำได้ ครูให้กินน้ำได้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ไหวบอกนะ ไม่ไหวบอก ฮะ ตาเผ็ดแล้วตอนนี้ครับ ไหวไหมครับ ไม่ไหวพอได้ครับ ถ้าใครไม่ไหวพอได้
โอ้
เอาน้ำให้เพื่อนหน่อย มีใครเอาน้ำให้เพื่อนหน่อย เอาไปครับ อ้ำครับ ฮะ เอ้ย ยอมแพ้ ยอมแพ้เหรอ เอา น้องคิวตอนนี้ครับ น้องคิว น้องคิวนำครับ โอ้ย น้องคิวใกล้หมด นี่ครับ ดื่มน้ำครับ วันนี้คือเราถามความสมัครใจของเด็กนะครับ ว่าใครจะกิน ใครสามารถกินได้ก็กินครับ ถ้าใครกินไม่ได้ โอ้ย ปังปอนน้ำตาไหลแล้วครับวันนี้ครับ น้องตาน้ำตาไหล โอ้ย น้องคิว น้องคิวว่ายังไง เอ้า วัชรพล เอ้า วัชรพล เอ้า วัชรพลที่ 1 ครับ ยกมือขึ้นนะ หมด ยกมือขึ้นนะ โอ้ย โอ้ย วัชรพลครับ น้องคิวที่ 2 ตามมา ส่วนน้องตาตอนนี้ ไหวไหมครับ เอา กินน้ำได้ กินน้ำได้ คุณไม่ได้ว่า กินน้ำได้ โอ้ ไก่ ไก่ตามมาติด คิวยกกี่โมง ยกมือครับ น้องคิวครับ โอ้ย คนที่ 2 โอ้ย ไม่ไหวบอกนะครับ ไม่ไหวไม่เป็นไร ตอนนี้การแข่งครับ ที่ 1 ได้แก่น้องวัชรพล ที่ 2 น้องคิวครับ ไก่ ไก่ โอ้ น้องคิวยังหัวเราะสบาย โอ้ ไก่มีน้ำส้ม เอา ยอมแพ้ไปอีกคนครับ เอา ปังปอนยัง ปังปอนยัง เอา เดี๋ยวก็เหลือนิดหน่อย ไก่กับปังปอนยัง ยัง ยังเหลือ ยังเหลือ ไก่หมดแล้วครับ โอ้ย ปังปอนหมดแล้ว ตบมือหน่อย เออ หมดแล้ว ที่เหลือ โอ้ ไม่ไหวแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นการ เด็กเดี๋ยวก็หายไปแล้ว นี่เป็นการถามความสมัครใจของเด็กนะครับ ถ้าไม่ไหวก็บอกครับ ถ้าไม่ไหวเนี่ยผมก็ให้พอแค่นี้ครับ โอ้ เป็นการแข่งกินสำเร็จวันนี้ครับ <laughs> อาเต้า อาเต้า ไหวไหม <laughs> โอเค โอเค อ่ะ นักเรียน อ่ะ ลุกขึ้นมาก่อน อ่ะ อาเต้าลุกขึ้นมาก่อน ลุกมา สวัสดีครับก่อน สวัสดี <laughs> ครับ โอเค ไปแล้ว เนี่ยผู้หญิงเก็บตกครับนิดหน่อยครับ ผู้ชายผู้หญิงเก็บตก เพราะผู้หญิงอยากลองว่ามันจะเผ็ดมากแค่ไหนครับ ผู้หญิงก็สว่าผู้หญิงก็สบายสบายครับ ผู้หญิงว่ารู้อย่างนี้ลงแข่งกับผู้ชายดีกว่า เขาบอก <laughs> หนูไปแล้วค่ะน้องแซน หนูเผ็ดค่ะน้อง <laughs> เผ็ดไหม เผ็ดค่ะ โอ้ย โอ้ อันนี้มีพี่ประกาศมาลองดูด้วยครับ พี่ประกาศครับ พี่ประกาศกินหมดแล้ว โอ้ย น้องคิวไหวไหมครับ
ไหวครับ
นี่ครับ ตอนนี้ผู้ชายครับ โอ้ย ดูอาการเผ็ดครับ ดู <laughs> นี่ครับ นี่เป็นอาการของเด็กประถมนะครับ เขาก็มีความสุขของเขาที่ได้ วันนี้ครับ สอบ NT เสร็จก็เลยเขาอยากลองนะครับ ผู้หญิงก็ยังกินนะวันนี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหวครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เด็กไหวครับ ดูแลอย่างดีครับ